สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสุรินทร์มุ่งทวีแทรคเตอร์นะคะ วันนี้ พาลูกค้ามาดูนะคะ มาดูคลิปที่ไปส่งเครื่องอัดฟางรุ่นสตาร์หนึ่งพันนะคะ ไปส่งที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ บ้านคำหมื่นนะคะ ตำบลไคศรี อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬนะคะ ก็ออกเดินทางกันตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหานะคะ ไปถึงบ้านลูกค้า สามสิบเอ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ไปถึงบ้านพี่ลูกค้าแต่เช้าเลยค่ะ หกโมงครึ่ง หกโมงครึ่งนี่คือไปถึงแล้ว แล้วก็เอารถลง ก็ช่วยกันยกฟางลงมานะคะ ช่วยกันยกฟางลงมาเตรียมไว้รองให้พี่ลูกค้าค่ะ ก็ เดินทางกัน หก ชั่วโมงเลยนะคะ จากสุรินทร์ไปบึงกาฬ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ขั้นตอนการแนะนำวิธีการใช้งานต่างๆนะคะ ก็เอารถไถออกมานะคะ แล้วก็ เอายอยขั้วยอยมาต่อกับเครื่องอัดฟางกับ พี ที โอ ฝั่งเครื่องอัดฟางแล้วก็ต่อฝั่งรถไถนะคะ ใส่ให้ได้ต่อให้ได้เสร็จก็แกะฟางนะคะ มาแกะฟางเตรียมรองฟาง พี่ลูกค้าเป็นมือใหม่นะคะ ยังไม่เคยใช้งานเครื่องอัดฟางมาก่อน ช่างก็จะแนะนำคร่าวๆไปก่อนนะคะว่าตรงนี้คือแขนตั้ง ตั้งระยะก้อนฟางก็คือความยาวนั่นเองนะคะ แล้วก็ชี้ตำแหน่งชุดมัดนะคะ ชุดมัดใบมีดตัดเชือกนะคะ ตรงในชุดมัดจะมีใบมีดตัดเชือก แล้วก็ แนะนำตรงจุด อื่นๆนะคะ ที่เขาแนะนำแล้วก็ แนะนำการร้อยเชือก บอกวิธีการร้อยเชือก ว่าให้ร้อยตามรู ที่มี มาตรงนี้ แล้วก็ไปมัดตรง เหล็กตรงด้านล่างตรงนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้วิธีร้อยเชือกนะคะ พี่ลูกค้าเป็นมือใหม่นะคะ เราก็จะอธิบายกับพี่ลูกค้าเยอะหน่อย แนะนำเยอะหน่อยนะคะ บอกตรงนั้นตรงนี้บอกชี้ตำแหน่งชี้พิกัดให้เข้าใจกัน เพราะว่าหลังจากนี้เราจะวิดีโอคอลคุยกันนะคะ ถ้าสมมติเครื่องมีปัญหาก็คุยกันวิดีโอคอลคุยกันเลย รอบแรกที่ใส่เข้าไปนะคะ คือยอย ยอยมันยาวเกินนะคะ ก็เลยเอายอยไปตัดนะคะ อันนี้ตัดเสร็จแล้ว ก็มาลองฟัง รถไถที่ลูกค้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด รถอัดฟางก็ สตาร์หนึ่งพันนะคะ ก็ลองฟังกันนะคะ ลองให้ที่ลูกค้าดูกันไปเลยขาเขี่ยของสตาร์หนึ่งพันจะมีขาเขี่ยตรงนี้นะคะ ฟางก็จะเข้าไปแบบนี้ ไปถึงนะคะก็คือเดี๋ยวช่างเขาจะมา ที่ฟางก็เป็นอย่างนี้เพราะว่า เพิ่งลองนะคะเรายังไม่ได้ปรับ เดี๋ยวเราจะมาปรับความแน่นความยาวกันนะคะ ในช่างเดินมาปรับความแน่น หมุนหมุนตรงนี้ก็คือความแน่นความ แน่นของเครื่องอัดฟางนะคะความแน่นของฟาง หมุนปรับความแน่นของฟางแล้วก็ เอาฟางที่เราอัดเนี่ยไปแจก มาให้ดูต่อนะคะ สองคือลองฟางกองนะคะ เดี๋ยวพอลองฟังได้นะคะตั้งความแน่นได้ความยาวได้ช่างก็จะแนะนำวิธีการใช้งานอีกทีหนึ่งนะคะ แนะนำจนพอเข้าใจนะคะ ก็เดี๋ยวมาฟังเครื่อง อัดฟางทำงานฟังเสียงเครื่องอัดฟางทำงานกันค่ะ ตรงจุดที่ช่างหมุนนะคะ ก็คือความแน่นของก้อนฟางนะคะ ก็ลองไปตั้งไปนะคะ จนกว่าจะได้ ชุดมัดอะไรก็มัดปกติแล้วนะคะ ความแน่นก็ปกติ ตั้งได้ เราสามารถปรับตั้งเองได้เลยค่ะ อยากได้แน่นเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะคะ
เราสามารถที่จะขันน็อตให้ตึงได้
เดี๋ยวมาฟังช่างแนะนำวิธีการใช้งานกันนะคะ
ตัวนี้สายพานขับไอตัว
ครับครับราวน็อตกุ้ง
วิธีดูแลรักษาเบื้องต้นจ้ะ
ครับ ก็ถอดออกมาก็จะมีน็อตเหมือนกัน น็อตสปริงนี่มันเนี่ยเป็นสปริงสปริงเป็น สปริงเหมือนกับตัวเนี้ย ไอ้นี่มันเรื่องให้ประมาณนี้เลย ถ้ามันตกกว่านี้ แล้วมันหย่อน แล้วประมาณนี้ถ้ามันขึ้นนี่ไม่ได้นี่ไง ประมาณนี้เลย ครับ แต่ไม่ต้องถอดหรอกมั้งถอดไหมไม่ต้องหรอกต้องถ้าเราประหยัดเงิน เราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้แต่ว่ามันก็จะประหยัดสึกสึกไปเรื่อยๆนะครับก็ผลระยะยาว แต่ถ้าเราขยันเปลี่ยนบ่อยๆมันจะเป็นผลดีกับเรา
แกลลอนหนึ่งประมาณ
สี่ร้อยมั้งแกลลอนใหญ่ซื้อมาแกลลอนหกลิตรใช้ได้ตั้งสองสามครั้ง นิดเดียว
เรียกน้ำมันเกียร์เบอร์
น้ำมันเกียร์เบอร์เก้าสิบยี่ห้ออะไรก็ได้
จุดนี้จุดเดียวใช่ไหมครับที่ต้องเปลี่ยนน้ำมัน
ครับจุดนี้จุดเดียว
ที่เหลือก็เป็น
เอารถไถ
ครับจุดนั้นเป็น จาร์ บี
ตัวเดียวกับรถไถไหมหรือคนละตัว
รถรถไถมันเป็น คนละตัวครับมันเป็น ยู ดี ที ตัวนี้เป็น ยู ดี ที อย่าเผลอไปเติมน้ำมันเกียร์ไงเลยนี่ จบ
ทางเลย
ครับ ร้านไหนก็ได้ น้ำมันเครื่องอะไรก็ได้เอาซื้อมาเพิ่มเลย
ที่ร้านขายหมดเฉพาะการ
ครับหมดเลยครับ
รถไถ
ถ้า อยู่เดียว
ลองฟางเรียบร้อยเก็บเงินจากพี่ลูกค้าเรียบร้อยก็เดินทางกลับสุรินทร์ได้ค่ะ